เครื่องคอม พี ซี รุ่นเก่านะครับ จะลองดูว่า จะทำความสะอาดแล้วลองมาลง Windows ว่าจะรับ Windows เวอร์ชันไหนได้นะครับ เดี๋ยวจะเช็ค ซี พี ยู เช็ค แรม นะครับ ทำความสะอาดฝุ่น ครับ หลังจากทำความสะอาด ตัว พี ซี เอช พี อ่า รุ่นนี้แล้วนะครับ ก็ได้มาทำการอัปเกรดโปรแกรม นะครับ โปรแกรม Windows สิบ Home นะครับ กินทรัพยากรน้อย อ่า ใช้งานได้ไหลลื่นนะครับ นะครับ ดู ซี พี ยู นะครับ อ่า สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ แรม สอง กิก ทำงานได้ดีและไหลลื่นนะครับ ครับ ใช้ทำงานออฟฟิศทั่วไปได้ ได้ดีครับ การอัปเกรดโปรแกรมไม่มีปัญหาครับผม อ่า ครับ เรียบร้อยครับ รอส่งงานลูกค้า